วันนี้วัน พฤหัสที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 แต่นี้เอามาคุย ไอ้เรื่องไอ้ปัญหา ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยไอ้คนเราเนี่ยมันมีได้ยังไงปัญหาเนี่ย ก็ไอ้เรื่องสำคัญเนี่ยนะไอ้หนี้สินนี่เนี่ยไอ้หนี้สินนี่เนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นหนี้ เออ อ่ะ วันนี้มันเกิดมาจากอะไรล่ะ อยากจะรู้ แล้วก็มาคุยกัน ว่าไอ้หนี้เนี่ยมันเป็นยังไงหนี้สินเนี่ย มันเกิดมาได้ยังไง เออ อ่ะ อย่างคนเราเนี่ยทำงาน ทำมาหากินนะเนาะ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว มีผัวมีเมียมีลูก เป็นพ่อเป็นแม่กันแล้ว มีลูก ก็ต้องเลี้ยงลูก เราก็ต้องมีภาระเนาะ บางครอบครัวก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วยพ่อแม่แก่เฒ่าลงเนาะมีปู่ย่าตายายอีกล่ะ อันนี้มาคุยถึงเรื่องหนี้หนี้เพราะอะไร อ่ะ อย่างไอ้ทำ <coughs> อย่างเราทำนาเงี้ย อยู่ดีๆเราจะไปทำได้ไหมล่ะ ไอ้จะเอาไถที่เนี่ยก็ต้องไปจ้างเขา นะถ้ามีรถเอง ก็ต้องไปซื้อน้ำมัน ไม่จะไถได้ยังไง อ่ะ ต้องมีรถไถละ เริ่มละเริ่มต้องใช้เงินละ ข้าวเปลือก ก็ต้อง <coughs> หว่าน ต้องไปซื้อมาหว่าน อยู่ดีจะไปเอาที่ไหน นอกจากว่าเราเคยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อขาย เอาเมล็ดพันธุ์ของเรามาหว่าน เนี่ยประหยัดไปอีก แต่ถ้าเกิดเป็นการทำนาครั้งแรกอ่ะ ต้องซื้อก่อน ต้องไปซื้อเถ้าแก่ อย่างน้อยถังนึงก็ต้องไม่400ก็500ละ <coughs> แล้วไร่นึงอะ ถัง ถุงเนื้อถุงหมายถังไอ้หมายความว่าถุงนึงเนี่ยมันมี2 ถังครึ่ง ถุงเนี่ยที่ว่าถุงละ400-500เนี่ย ตก2 ถังครึ่งถังนึงก็อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ10 โลไม่ใช่เหรอถัง10 โลดิ2 ถังครึ่งก็25 โล แล้วก็ราคา ตก400 หรือ 500นี่นะ ก็ตกถังละ200แหละ2 ถัง400ครึ่งถังก็100 500พอดีนะ <coughs> 2 ถังครึ่ง <coughs> นี่ไร่ยังใช้กี่ถังล่ะ แต่ปกติที่นาผมก็ <coughs> 17 ไร่นี่จะใช้อยู่ประมาณ30 ถึง 40 ถุงกันแหละ ประมาณนั้นแหละ ถ้า10 ถุงนี่มันก็ กี่ถังอ่ะ25 ถัง20 ถุงก็50 ถัง ฮะ50 ถัง ถูกไหม ถุงละ2 ถังครึ่ง10 ถุงนี่ก็25 ถัง10 ถุง25 ถัง20 ถุง25 ถัง <coughs> โอ้ถ้า40 ถุงนี่100 ถังเลยนะมากไปว่า <coughs> ตกประมาณ30 กว่าถุงนั่นแหละ70 ถึง 80 ถังนั่นแหละ ประมาณนั้น ใช้เงินละเริ่มเป็นหนี้แล้วเนี่ย <coughs> แล้วก็ พอเราไปหว่านเสร็จ ก็ต้องฉีด อะไรอ่ะพอข้าวงอกมา ข้าวงอก <coughs> ก็ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ใช่ไหม ก็ต้องใช้เงินอีกละ ฆ่าหญ้าเสร็จ ก็ต้องใส่น้ำสูบน้ำใส่ ฉันต้องซื้อน้ำมันอีก แล้วก็ สูบน้ำใส่ปุ๋ยสูบน้ำเสร็จก็ต้องใส่ปุ๋ยซื้อปุ๋ยแก เนี่ยต้องใช้เงินทั้งนั้น เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องฉีดลมเบ่ง ไม่ยังไม่ถึงดิโอ้ยยังไม่เข้ายังไม่ทันออกไปฉีดลมเบ่งได้ยังไง ข้าวโตพอข้าวโต เริ่ม ถ้าเริ่มจะออกรวงอะไรฉีดลมเบ่งใช่จริงๆฉีดลมเบ่ง ฆ่ายาฆ่าแมลงด้วย ฉีดลมเบ่งของฆ่าแมลงใส่ฮอร์โมน มันก็จะมาเป็นแป้ง แต่ข้าวนี่มัน ถ้านาปีหน้าฝนนี่ก็ เขาจะใช้ข้าวหนักกันเขาเรียกข้าวดัก พิษณุโลก2ก็อยู่ประมาณ3-4 เดือน120 วัน มันได้เก็บเกี่ยว <coughs> ว่าพอเกี่ยว เกี่ยวก็ต้องไปจ้างรถเกี่ยวมาใช้เงินอีกอะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเมื่อเกี่ยวเสร็จ แล้วก็ ขายเสร็จแล้วเอาเงินที่ขายได้มาจ่ายอย่างนั้นไม่มีปัญหา เรื่องเงินเท่าไหร่ <coughs> เนี่ยนี่ขนาด งานนึงแล้วนะเนี่ยงานไอ้ทำนา เห็นไหมนี่มันเกิดจากอะไรมั่งนี่ก็รู้กันอยู่ ถ้าไปเจอภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมนี่ ข้าวก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ค่อยขึ้น ไอ้โรคระบาดนี่ เป็นโรคเป็นอะไรนี่ มาลงแมลงมากินข้าวนี่ทั้งนั้นล่ะ นั่น นี่ ปัญหาของมันนะ <coughs> แล้วก็ จบไปแล้วเรื่องนา <coughs> ทีนี้ลองมา <coughs> พูดถึงปัญหา ที่หนี้สินเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงอยากรู้ อาชีพค้าขาย อยู่ดีๆจะขายแกงเงี้ยอยู่ดีๆจะมาทำไงอ่ะ มันต้องไปซื้อไก่เข้ามานะ ซื้อไก่ซื้อพริกแกง ซื้อผัก เครื่องปรุง ทั้งน้ำปลาทั้งซอส กล่องที่เขาจะมาทำอาหารขายเนี่ย แก๊สหุงต้ม แล้วใช้แก๊สก็ต้องซื้อแก๊สใช้ถ่านก็ต้องซื้อถ่าน เวลาแกงเสร็จแล้วก็ต้องมีถุงมียางวงมีถุงหิ้วให้เขา ต้องไป เสียค่าที่ไอ้ซื้อทั้งนั้นของซื้อทั้งนั้นเสียเวลาไปขายก็ต้องเสียค่าที่ ไม่เสียค่าที่ตลาดนัดเนี่ย หรือเราจะขายหน้าบ้านเรา แล้วก็ คนจะมีมาซื้อไหมล่ะตลาดนัดคนเยอะหน่อย เนี่ย มันก็ต้องเป็นหนี้เห็นไหมขายดีมันก็ได้ดีหรอก ถ้าขายฝนตกขึ้นมา เกิดคนไม่ค่อยมีทำไง ของข้าวของเสียหาย ไม่มีใครซื้อ เอาละเป็นหนี้สินได้นี่ก็เป็นหนี้แล้ว ทั้งเหมือนกันทั้งขนมทั้งอะไร ขายขนม ได้เหมือนกัน แม้แต่ขายผลไม้เราซื้อมาเงี้ย ต้องซื้อดิต้องใช้เงินซื้อ รถวิ่งไปรับมาก็ต้องมีน้ำมัน ไปซื้อ <coughs> ต้องมีน้ำมันละ งั้นจะได้ผลไม้มาขายได้ยังไงล่ะ แต่ผลไม้นี่เป็นอะไรที่ว่าเสียไวมากลำไยนี่3 วัน 7 วัน ถ้าขายไม่ได้ก็ เน่า แห้งใบเปลือกแห้ง เนี่ยปัญหาแหละปัญหาไม่ขาดทุนได้ นี่แค่เกินมานะเนี่ยว่าอาชีพ เกิดหนี้สินขึ้นมาเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้เพราะอะไร นี่เพราะเรื่อง การทำไร่ไถนาการค้าการขาย หรือว่า ถ้าหนี้เป็นหนี้เพราะอะไรต้องดูทีละอย่าง